ดีครับ คุณผู้ชมครับวันนี้พามาชม ตรวจดูสภาพคอกแพะในช่วงเช้านะครับ เยี่ยมชมก่อนให้อาหารเช้าวันนี้ก็ มาถ่ายหลังจากที่ช่วงเช้าจะยังไม่มีแดดมากนะครับ ก่อนช่วงเวลาหลัง ก่อน6 โมงเช้านะครับ ตรวจเยี่ยม การ อยู่การนอนนะครับสภาพการเป็นอยู่สำหรับตอนเช้า หนุ่มณเดชน์นะครับ วันนี้น้องไข่มุกก็มา น้องไข่มุกนี่จะนอนอยู่ด้านบนนะครับนี่ครับ น้องไข่มุกกับแม่มัดหมี่ นอนอยู่ตอน ช่วงปกตินะครับของเขาบนคอกเดียวกัน น้องไข่มุกตื่นได้เหรอลูก ตื่นได้เหรอ มัดหมี่นี่ร้องกวนพ่อแต่เช้าเลยนะเนี่ย แม่มัดหมี่นี่นิสัยโอ้ยกวนพ่อร้อง ให้พ่อตื่นอะ ร้องว่าตื่นหรือยังอะไรเงี้ย โอ้โห ไม่ไหว สำลี เมื่อวานนี้โดน หญ้าไป2 กะลัง เปลือก สับปะรด แล้วก็กระถิน เอาคนเดียวไปเยอะเลยนะน้องสำลีเมื่อวาน พี่สำลี เนี่ยก็กิน ไม่ลืมหูลืมตา กินอย่างเดียว กินอย่างเดียว แกขี้ตาหน่อย โอ้ย นม พ่อดูนมดิ นี่เป็นอะไรเป็นก้อนๆเนี่ยอะไรหนึ่งอะไรอยู่ปากเนี่ยเดี๋ยวพ่อดูดิ อะไรเป็นก้อนๆอยู่ตรงนี้ ฮะ น้องสโน พี่สโน อยู่ตรงนี้พ่อดูดิ พ่อดูดิอะไร ลูลูลาล่าวันนี้ก็ อิ่มมากเลยเมื่อคืนเนี่ย เปลือกสับปะรด เปลือกกล้วยอัดเข้าไป2 กะลัง โอ้ยกระถินก็กินเยอะเลยเมื่อวานนี้ น้องลูลูลาล่าเนี่ยไม่ธรรมดา กินเยอะเลย มัดหมี่ก็ร้องส่งเสียงดังแต่เช้าแล้วอันนี้ แม่มัดหมี่กับน้องไข่มุก ยังไงก็ได้ให้รู้ว่า หิวแล้ว พ่อตื่นที แม่มัดหมี่ ส่งเสียงอ้อนส่งเสียงดังตั้งแต่เช้า ลูลูลาล่าอิ่มมากไหมเมื่อคืนนี้ เพราะว่า กินเปลือกกล้วยไปเยอะเลยเมื่อคืน ใบกล้วยสับด้วยกระถินด้วย แน่นอนมากเลย ไลลา ไลลาไม่ค่อยกินเลยเมื่อวานนี่กินนิดเดียว สงสัย ไลลามานี่ดิ มานี่ที่ลุกมา มานี่มานี่ มานี่ มังกร น้องพับพึง <laughs> น้องพับพึงนอนยังไม่ตื่น น้องพลับพลึงนอนยังไม่ตื่น ตื่นละ ตื่นแล้วก็ลุยนมแม่เลย โอ้โหกระทุ้งนมแม่ พลับพลึงตื่นแล้วเหรอ ตื่นแล้วเหรอ มัดหมี่ร้องเสียงดังเมื่อเช้า คุณเดชชามี่ อันนี้นี่ครับอันนี้ลูก เข้ามาได้ไงลูก โอ้โหมันเข้ามา เมื่อคืนเนี่ย ป้าบะหมี่เป็นไงบ้างเมื่อคืนนี้ไม่แหกคอกอีกเหรอ ฮะ ไม่แหกคอกอีกเหรอ ไม่แหกคอกอีกเหรอลูกเมื่อคืนดูดิ เยี่ยมชมนะครับคอกแพะในตอนเช้า ก็ก่อนให้อาหารเช้าครับวันนี้ ถ่ายให้ชมกัน ฟาร์มแพะครับจีรัฐติกุลฟาร์มแพะ Official นะครับทางอำเภอวังสะพุงครับจังหวัดเลยครับ ขอบคุณสำหรับท่านที่กดถูกใจกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับติดตามช่องครับกระดิ่งช่องด้วยนะครับ ฝากกำลังใจสำหรับทุกท่านแล้วก็ เยี่ยมชมฟาร์มได้ที่นะครับ 0939654964 นะครับอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับ แสงทองฟาร์มแพะนมเมืองเลยครับ เยี่ยมชมสำหรับท่านที่ สนใจที่จะมาเยี่ยมชมนะครับ ศึกษารายละเอียดเรื่องของการเลี้ยงแพะนะครับ เนี่ย เปียกหมดเลยลูกไปโดนอะไรมาฮะ โดนน้ำโดนอะไรมาเนี่ย เปียกหมดเลย ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับวันนี้พบกันใหม่สำหรับคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ